นี่จ้ะไก่ทอดเพิ่งทอดมาไอ้ร้อนๆเลยค่ะ เออนี่เสร็จแล้วค่ะ โอ้โหบิเดียกินเป็นไอ้นี่เลยจ้ะเป็นครึ่งกิโลเลยทีเดียว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ น้องบิเดียสวัสดีก่อนค่ะทำยังไงคะสวัสดีค่ะทำยังไงลูกทุจ้าทำแบบนี้ค่ะ <laughs> บิเดียเขา บิเดียเขาจกข้าวเหนียวใหญ่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ วันนี้กิฟกับน้องบิเดียจะพากันมาทำ ยำยำขนมจีนค่ะเนาะนี่จะมีขนมจีนมาค่ะวันนี้แล้วก็ มีไก่ทอดใช่ไหมคะนี่จ้ะไก่ทอดเพิ่งทอดมาไอ้ร้อนๆเลยค่ะ บิเดียยังกินไม่ได้อ่ะอันนี้ขนมจีนของบิเดียนะคะ อืม แล้วก็นี่จ้ะข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะเนาะอันนี้ทำข้าวเที่ยงค่ะวันนี้ทอดไก่ให้บิเดียค่ะเพราะว่าบิเดียกินชีสเยอะค่ะ กินชีสเอ่ออาทิตย์หนึ่งโอ้โหครึ่งกิโลเลยค่ะตอนนี้ก็เลยกิฟก็เลยเปลี่ยนให้เขามากินไก่กินข้าวเหนียวบ้างค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหอ้ำแล้วจ้ะ <laughs> ทนไม่ไหวจ้ะเดี๋ยวเราทำขนมจีนก่อนนะคะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยมากินไก่ไก่มันร้อนอยู่ใช่ไหมคะ กินเลยนะคะ อุ้ย หิวข้าวแล้วจ้ะเที่ยงแล้วเนาะเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ เอากินเลยค่ะนี่ค่ะกิฟก็มีกุ้งกับปลาหมึกค่ะ แล้วก็ ย่ากินเลยลูกแล้วก็ขนมจีนมาค่ะแล้วก็ผักเนาะแล้วก็นี่ค่ะก็ นี่แหละค่ะเครื่องปรุงเราก็มีพวกน้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำตาล น้ำตาลปี๊บค่ะชูรส แล้วก็น้ำมะนาวค่ะแล้วก็พริกป่นเนาะแล้วก็นี่แหละค่ะมีพริกจินดาสดด้วยค่ะแล้วก็ใบสะระแหน่แล้วก็ถั่วหั่นมาแล้วค่ะเดี๋ยวกิฟก็จะมาทำเลยค่ะ อ้ามเลยคุโซ โอ้ยให้บิเดียเขากินก่อนจ้ะ กิฟก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ นี่จ้ะก็ใส่ปลาร้าเลยค่ะ ให้บิเดียเขากินแบบไอ้นี่เลย เออกินไปเลยนะคะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ เล็กเกิดไหมบิเดีย อร่อยไหม ก็น้ำมะนาวจ้ะเนาะ อิบชอบเปรี้ยวนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกผงค่ะ อุ้ย เดี๋ยวมันจะเผ็ดบิเดีย นี่ค่ะแล้วก็พริกไอจินดาค่ะอุ้ย ใช้มือนี่เลยจ้ะ แล้วก็ถั่วนี่แหละค่ะใส่ลงไปเลยเนาะ นี่อุ้ย ใส่น้ำปลาด้วยนิดนึงเนาะบิเดีย น้ำปลานิดนึงจ้ะ เดี๋ยวคนให้อุ้ยให้น้ำตาลมันละลายก่อนจ้ะเนาะ น้ำตาลปี๊บจ้ะ มันก็ ละลายช้าอยู่ เล็กอะ เอาข้าวใส่ด้วยบิเดียไม่ใช่กินแต่ไก่ เอาข้าวใส่ด้วยลูกข้าวหนูจกเอาเลย จกเอาเลยบิเดีย เดี๋ยวทำขนมจีนก่อนมาม่าอยากกินขนมจีนกิ๊บอยากกินขนมจีนจะได้มะนาวมาจากไอ้ ตลาดเนาะ ถูกมากเลยค่ะ ถุงหนึ่งหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ เออน้ำตาลปิ๊บ อืมอะไรกัน นี่ค่ะน้ำยำ จ้าเออน้ำยำอร่อยแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวกิ๊บก็ใส่กุ้งเลยค่ะเนาะ กุ้งกับปลาหมึกจ้ะ โอ้ยบิเดียเอ้ย กินไปเลยลูกกินไปเลยเดี๋ยวยำขนมจีนกินก่อนนะคะ แล้วก็ใส่สะระแหน่เลยจ้ะ ยำกินง่ายๆเลยค่ะหิวข้าวเลยจ้ะเที่ยง <laughs> เอา นี่ค่ะเดี๋ยวใส่ขนมจีนก่อนค่ะนี่ ขนมจีน เดี๋ยวเอาไว้ให้บิเดียด้วยค่ะ นี่แหละค่ะแล้วก็กิ๊บก็คนเลยจ้ะ อุ้ยเป็นตาแซ่บแต่บิเดีย เออบิเดียกินหรือเปล่ายำขนมจีน บิเดียกินเป็นอ่ะเปล่าเนาะยำขนมจีน เออนี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วง่ายมากเลยนี่ค่ะเนาะมาค่ะทุกคนมา เดี๋ยวชวนคุณลุงคุณป้ามากินยำขนมจีนด้วยกันค่ะนี่เพิ่งเสร็จเลยค่ะ มาจ้ะมานี่แหละค่ะกินขนมจีนด้วยกันจ้ะยำขนมจีนแซ่บๆจ้ะ ตอนเที่ยงบิเดีย อืมแล้วก็ กระดูกกระดูก อืม อืม เอาขานี้ไปเอาขานี้มาให้หมามาให้แม่มานี่หนูเอานี่ไปลูกนี่ This is lekker บีเดียกิน ขาไก่ไปหมดแล้วจ้ะเอ ขาหนึ่งแล้วจ้ะ อืม เอาข้าวใส่ไหมนี่ข้าวด้วยลูกกินแต่ไก่นะบีเดียโอ้ย น้องบีเดียเขาชอบกินไอ้นี่จ้ะกินชีสเยอะ กินแต่ชีสค่ะกับขนมปังอย่างอื่นไม่กินเลยจ้ะถ้าเห็น ตอนไอ้กลางวันนะคะเขาจะกินแต่ชีสจ้ะ นี่ <laughs> พูดชัดๆหน่อยบีเดียเง่อะไร อืม อืม แซ่บจ้ะยำขนมจีน แซ่บไปจ้ะ เดี๋ยวดูไก่สิ ไก่ก็อร่อยจ้ะไก่ที่เพิ่งทอดมาใหม่ๆเนาะ อืม ทอดใส่กระเทียมพริกไทยจ้ะเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงหมักแล้วก็ชุบแป้งทอดจ้ะเนาะ ไหนไหนไหน อืมอ่ำเอาข้าวใส่ด้วยลูกอืม ป๊าป๊าโรเบิร์ตไปทำงานจ้ะ เราก็เลยจัดแซ่บๆเลยวันนี้
No.
<laughs> เง่ what is that เง่หืม
No.
อันนี้มันเป็นกระดูกลูกหนูเอาอันนี้ไหม เอากระดูกมานี่น้องบิเดียจับกินเลยเนี่ย เอาขนมจีนด้วยไหม อืม เก่งมากเลย <laughs> อืมอ้ำอืม แม่ก็กินไก่แล้วจะอร่อย เนาะ อ้าปากอ้าปากดูสิ ไหนกินอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะให้ อืมเอาไป กิน มืดจ้ะ อากาศวันนี้มืด บิเดีย ข้างนอกมืดมากเลยคิดว่าจะพาน้องบิเดียไปเออ เอาขนมปังไปให้เป็ดจะไม่ได้ไปเลย เหมือนฝนจะตกเลย มืดจังเลยบิเดียเนาะ บิเดียเขาพูดได้ ประมาณสามสี่คำนี่แหละจ้ะ เขาพูดไอ้นี่จ้ะ เขาพูดป๊าป๊ามาม้าได้แล้วค่ะแต่เขาจะพูดป๊าป๊าบ่อยค่ะ แล้วก็อะไรนะเป็ดร้องยังไงบิเดีย
Cup, cup.
<laughs> เป็ดร้องกับกับ
A baby.
แมวร้องยังไงแมว
Ah.
แมวหรือหมา แมวร้องยังไงลูก โอ้ <laughs> บางครั้งแมวเขาก็บอกว่าแมวจ้ะ พูดได้สองสามคำค่ะแล้วก็อะไรนะพัดลมค่ะเขาบอกว่าพัดอะไรเงี้ยค่ะก็ เริ่มจะหัดพูดได้แล้วล่ะค่ะ
Mm.
อย่า เอาไก่มากินด้วย ไก่ทอดแซ่บป่ะพี่เดียว อันนี้เอาไว้ให้ป๊าป๊าไหม เอาชิ้นนี้ให้ป๊าป๊าเนาะถ้ากินไม่หมดเนาะพี่เดียวเนาะ นี่ขนมจีนเอาไหม ขนม
No.
เอาไหมเน่ เน่ ที่แปลว่าไม่ใช่ก็ว่าเง่ค่ะเง่ <laughs> พูดชัดๆลูกเอาน้ำมาโอ้ย อ่ะส้อมก็มีนะส้อมนะ เอาไปเลย เดี๋ยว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 มาม่าทำไมหนูจะกินแบบนั้นเลยไม่ได้ลูก อ๋อโลไปละกระติบข้าวนั่นน่ะ เอ้ยเอาออกอีก เอาแค่นี้ก่อนลูก ร่วงไปแล้วปิดรัง หาแต่งานให้กันทำเอ้า กินไป น้องกิ๊บก็ชอบไก่ทอดแล้วจ้ะไก่ทอดกับบิเดียอร่อย ย่างบิเดียกินแล้ว อืม อืม บิเดียยำขนมจีนอย่างแซ่บเลย กุ้ง อุ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาทีละอัน เอาอันเดียวเอาอันเดียว อันนั้นกระดูกหรือเปล่าบิเดีย กระดูกหรือเปล่าลูก หรือเอานี่เอานี่ ไม่ให้ป๊าป๊าละ แกะให้บิเดียเลยบิเดียกินเยอะเอาไปเอากระดูกกลับมา โอ้ยเผ็ด นี่นี่ไก่ลูก อิ่มแล้วเอาไว้ให้ป๊าป๊านะตอนเย็นให้ป๊าป๊ามากิน อืม เผ็ดแล้วจะกิ๊บต้องกินกับนี่แล้ว ไก่ทอดจ้ะ อืมจับ อืมนี่บิเดียเนื้อ มันเยอะ โอ้โหบิเดีย เยอะไปหรือเปล่าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกอีกไหม โอ้โหบิเดียกินเป็นไอ้นี่เลยจ้ะเป็นครึ่งกิโลเลยทีเดียว โอ้ โอ้โอ้โอ้ บิเดียมันจะกลืนได้ไหมนั่น ไหนเคี้ยวนะเคี้ยวนะ โอ้โหลูกอย่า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 เยอะ พอแล้ว โอ้ นั่นเอาออกมาละ อืมน้ำก่อน โอ้ โอ้ กินเก่ง กินข้าวบ้างไหมนี่บิเดียเออเอาข้าวด้วยลูกเอาข้าวใส่ไหม อืมข้าวเหนียวนี่ แม่กินอีก อืม น้องบิเดียจับกินไอ้นี่จ้ะแป้งทอดค่ะ อืมมันกรอบเนาะบิเดียเนาะแป้งมันกรอบเนาะ อร่อยดีเนาะ อืม นั่น เทเล่นแล้วเอามาเอาออกอันนี้ เออเอาอันเดียวพอแล้วลูก เก่งมากคุโซคุโซ อืม อืม มืดจังเลยน้องบิเดีย อืม กินเสร็จแล้วก็ไปนอนให้สบายใจนะคะเด็กน้อย กิฟก็กินข้าวกับ ยำขนมจีนไปแล้วละจ้ะ เด้อ อ้ำลูกอ้ำอืม คุโซ อืม อืม มันเป็นยังไงบิเดียมันยาวไหม เส้นขนมจีนยาวไหมลูก อุ้ย <laughs> เออ อืมอืม หนังไก่บิเดียอร่อยอร่อยอืม แล้วเหรอ หนังไก่ทอด อืม อืม เผ็ดจ้ะเผ็ดอู้ เผ็ดยำขนมจีนบิเดีย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไป พอแล้ว คุดโซกินผักดีมากเลยลูก เคี้ยวได้ไหม อืม คุดโซ เก่ง <laughs> กลืนไม่ได้ <laughs> นั่นเอาออก ใครบอกให้กินเป็นใบ <laughs> มันใหญ่ไปเดี๋ยวนี้แบบนี้ <laughs> เสียดายผัก ไปไหน เห็นไหมเต็มเลยเก็บออกลูกเก็บออกอืมเนื้อ อืม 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 เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อน ก็หนูจะออกจากเก้าอี้เออ บิเดียก็อิ่มแล้วจ้ะเขาจะออกไปเล่นแล้วจ้ะอืม บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเราลาก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กแนวจ้ะ <laughs> ลงมาเลย ลงมาเลยค่ะ อืมลงมา บายถ้าอยากจะออกไปลงไปลงมา โอ้ย อุ้ยอ่ะลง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  ไปเล่นเอาน้ำไหมกินน้ำไหม